ของมิตรแท้ประกันภัยพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นการ ลงนามหรือ การแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันระหว่างมิตรแท้ประกันภัยกับมูลนิธิพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ ในการที่ จะ ทำกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุพิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะนำรายได้จากการที่มีผู้สมัคร ทำประกันชีวิตหรือทำประกันอุบัติเหตุกับมิตรแท้ประกันภัยส่วนหนึ่ง รายได้ที่ได้นั้นจะนำไปสมทบทุนสร้างโรงพยาบาล ที่ศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามที่ท่านได้เห็นในวิดีทัศน์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ดีของผู้บริหารมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ที่ต้องการจะมีส่วนร่วมในการที่จะ คิดถึง ลึกถึง ข้าราชการตำรวจทหารตลอดจน เจ้าหน้าที่ของรัฐและพี่น้องประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ที่มาที่ไปก็จากที่ท่านได้เห็นวิดีทัศน์แล้วว่า ในพื้นที่ เสี่ยงภัยนั้น การความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งชีวิตและร่างกายนั้น เนื่องจากเราไม่มีโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับในพื้นที่ เพราะว่า กรณีเกิดเหตุ ความรุนแรงแล้วได้รับบาดเจ็บถึงแก่ตาย นั้นถ้าเราสามารถมีโรงพยาบาลในพื้นที่ที่ มีการคมนาคมที่สะดวกนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย และที่สำคัญมีอุปกรณ์การแพทย์และแพทย์พยาบาลที่มีความรู้ความสามารถและเครื่องมือเครื่องไม้ ทางการแพทย์ที่ทันสมัย จะสามารถลดการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นร่างกาย และก็ชีวิตได้ ตรงนี้ก็ถือว่าทางผู้บริหารของมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ได้เล็งเห็นความสำคัญ ของ คนไทย หรือเพื่อนข้าราชการตำรวจทหาร แล้วก็ ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เสียสละไปอยู่ในพื้นที่ แทนพวกเราที่นั่งกันอยู่ที่นี่ หรือที่มีความสุขสบายอยู่ใน ประเทศนะครับ ไปดูแล รักษาชีวิตและร่างกายของเพื่อนข้าราชการตำรวจและทหารและพี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งในนามของมูลนิธิ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณสุขเทพจันทร์ศรีชวาลา ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน ได้กล่าวถึงการจัดกรมธรรม์พิเศษในโครงการนี้ค่ะ
ท่านได้จัดตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่า หลายปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นใครที่มีเจตนาที่จะ ไปช่วยเหลือเกาะชายแดนภาคใต้ในลักษณะอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อย่างมากในการที่จะสร้างโรงพยาบาล ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมเชื่อว่าถ้าโรงพยาบาลนี้มีมาตั้งนานแล้ว หลายๆคนที่เสียชีวิตไปก็คงจะได้รับการรักษาได้เพราะหลายๆท่านที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็เนื่องจากไม่สามารถไปรักษาได้ทันท่วงที แล้วประกอบกับ วิสัยทัศน์ของมิตรแท้ประกันภัยซึ่งเรา อยากจะเห็นประชาชนคนไทยทุกคนมีความคุ้มครอง ไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของความคุ้มครองเรื่องของการประกันภัยแต่เป็นเรื่องของการได้รับความคุ้มครองในเรื่องของ การรักษา ต่างๆแล้วก็ได้มีโอกาส ได้เห็นโครงการนี้ก็ได้มีการปรึกษากันว่าน่าจะตั้งทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ ทำอย่างเดียวแต่ได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันอย่างเช่น กรมธรรม์ที่เราออกแบบมานั้นเนี่ยเป็นกรมธรรม์ที่เราไม่ได้มาดูว่าใครอาชีพอะไร คือปกติเนี่ยการที่จะซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลถ้าเป็นทหารตำรวจเบี้ยประกันภัยก็จะแพงกว่าปกติ เพราะฉะนั้นการที่เราออกกรมธรรม์นี้มาเนี่ยเราไม่ได้มาพิจารณาว่าใครอาชีพอะไรเพราะฉะนั้นตำรวจทหาร แม้กระทั่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สามารถที่จะซื้อได้ ก็คืออย่างน้อยก็ได้รับความคุ้มครองระดับหนึ่ง แล้วเงิน 1,000 บาทนั้นเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ200 บาทนะหักไปแล้วก็เหลือ800เนี่ยทางบริษัทก็ได้นำ 50% คือ400 บาทเนี่ยมอบให้กับทางมูลนิธิสำหรับสร้างโรงพยาบาล ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าคนที่ซื้อไปก็ได้ทำบุญด้วย คนที่ซื้อประกันอุบัติเหตุไปอย่างน้อยก็มีโรงพยาบาลรองรับโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เป็นกรมธรรม์ที่สามารถจะซื้อได้ทั่วประเทศนะครับตำรวจทหารท่านก็สามารถซื้อได้ข้าราชการ ซึ่งตรงนี้ก็เลยคิดว่าเป็นโครงการที่ คือนับเดียวได้หลายๆตัวได้ทั้งการกุศลได้ทั้งตำรวจทหารก็ได้มีการคุ้มครองนะครับแล้วก็ทางด้านโรงพยาบาลในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตประชาชน โดยเฉพาะตำรวจ ทหารและข้าราชการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้มากขึ้น
มูลนิธิพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอให้ทั้งสองท่านนะคะยืนขึ้นแล้วจับมือร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU นะคะระหว่างมูลนิธิพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ